สวัสดีครับ วันนี้พบกันช่วงเย็นๆ พาเข้าชมสวนผักสลัดอีกนะครับ วันนี้บรรยากาศก็ฝนตกลงมา แต่ตกแล้วไม่แรงมากนะครับ ตกแล้วก็เลยไปที่อื่น ตอนนี้พามาชมสวนผักกัน อันนี้เป็นกรีนโอ๊คครับ หลังโดนอากาศเย็นฝนตกนะครับ กลางวันนี่ร้อนมากนะครับ อากาศร้อนอบอ้าว แต่พอตกเย็นมาฝนก็จะตกทุกวันช่วงนี้ ปัญหาที่พบเจอในสวน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นราใบจุดนะครับ อาการของผักที่โดน ตอนนี้เราก็ได้ฉีดพวกเป็นชีวภัณฑ์นะครับ ที่เขาบอกว่ากันแก้โรคเชื้อรานะครับ ก็ฉีดไปแล้ว แต่ตอนตรงนี้ยังไม่มีนะครับ ไม่เจอ จะเป็นบางประเภทสำหรับพวกคอสนะครับ คอสที่มีกรีนโอ๊กก็จะมีบ้างเล็กน้อยใบล่างนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นใบล่าง อันนี้เป็นกรีนโอ๊กทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมาสลับตรงนี้เป็นกรีนคอส ส่วนถัดไปตรงนี้จะเป็นเรดโอ๊ก เรดโอ๊กเขาก็กำลังจะโต เมื่อเช้าเราก็ไล่ปรับน้ำนะครับ ไล่ปรับค่าน้ำแล้วตอนเช้า อันนี้สีก็จะเริ่มมีบ้างนะครับ รุ่นก่อนๆเหมือนแสงแดดไม่พอนะครับ เขาก็จะไม่มีสี คือจะเป็นสีออกเขียวไปเลย จะไม่แดงนะครับ จะไม่เป็นเรดเหมือนดังชื่อของเขาครับ อันนี้เราก็พยายามปรับปรุงนะครับ พยายามเรียนรู้สอบถามกับเพื่อนๆที่เขาปลูกกันนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับสำหรับใครที่ปลูก นี่บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ พาเข้าสวนดูความสวยงามความสดชื่นสำหรับคนที่ชอบกินผักนะครับ ผักสลัด อันนี้กินง่ายนะครับ มีรสชาติกรอบอร่อยนะครับ ยิ่งได้แช่ตู้เย็นสักหน่อย เขาก็จะมีรสชาติที่น่าชวนรับประทานยิ่งขึ้นนะครับ มีความเย็น มันเคี้ยวแล้วก็กำลังพอดีนะครับ กินกับพริกปลาทู หรือว่าจะเป็นน้ำพริกปลากระป๋องอย่างนี้ อร่อยนะครับ ส้มตำอย่างนี้ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ลองกันเลยครับ นี้ก็น่าจะประมาณ 30 วันครับกรีนโอ๊กก็มีบางส่วนนะครับ เก็บออกไปแล้ว ก็ตรงไหนว่างแล้วก็จะลง เดี๋ยวพาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นกรีนคอส ตรงนี้เป็นกรีนคอสนะครับ ก็กำลังโตครับ นี่เลย พาดูราก รากเขาก็จะประมาณนี้ ให้ดูอีกถาดนะครับ ก็จะสวยๆขาวๆอย่างนี้เลยนะครับ รากของเขา ตัวนี้เขาจะโตไวนะครับกรีนคอสเนี่ยเขาจะมีความโตที่ไวกว่าเพื่อนๆเลย อย่างตระกูลเรดโอ๊กนี่เขาก็จะช้า ช้ากว่าเพื่อนประมาณ 1 สัปดาห์ กรีนคอสนี่ถ้าได้โตนี่เขาจะโตไปไวมาก นะครับ ก็สวยๆนะครับสำหรับคนชอบกินก็จะมีกรีน คอสนะครับกรีนโอ๊กเรดโอ๊กแล้วก็ฟินเล่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูฟินเล่นะครับ อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นฟินเล่นะครับฟินเล่เขาจะโตช้าเหมือนกัน จะพอๆกับเรดโอ๊กเลย ครับฟินเล่เดี๋ยวขอดูราก ก็สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็จะโตทีหลังเพื่อน แต่ก็จะมีเก็บเริ่มเก็บได้บ้างนะครับ อีกสักตัวนี้เก็บได้นะครับ เก็บได้แล้วตัวนี้ ก็โตนะครับ จะไม่ค่อยทันกันเพราะบางตัวก็จะเป็นคนละรุ่นนะครับ คนละรุ่นกัน ครับบรรยากาศในสวนนะครับ ช่วงเย็นๆ เดี๋ยวเราจะนำมาให้ได้ชมกันทุกๆวัน ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ